หากินได้ยากแล้วค่ะ ของหวานไทยโบราณอย่างส้มฉุน ผลไม้ลอยแก้วสูตรชาววัง ที่รวมผลไม้หลากหลายชนิดไว้ในถ้วยเดียว หอมกลิ่นผิวส้มซ่า น้ำลอยดอกมะลิ และขิงซอย วิธีทำจะเป็นยังไงมาดูกันเลยค่ะ ใช้มีดฝานเปลือกส้มซ่าลูกหนึ่งไว้ ใส่ในน้ำเชื่อม อีกลูกซอยเป็นเส้นสำหรับโรย แล้วคั้นเอาน้ำส้มซ่าเก็บไว้ ต้มน้ำลอยดอกมะลิกับน้ำตาลทรายให้ละลายเคี่ยวประมาณ สิบ นาทีพักให้เย็น แล้วใส่น้ำส้มซ่าและผิวส้มซ่าฝานลงไป กลิ่นหอมละมุนมาก เตรียมผลไม้กันต่อ วันนี้แม่ใช้ เงาะ ลิ้นจี่ และสละ ปอกเปลือกและคว้านเมล็ดออกให้เรียบร้อย เรียงใส่ลงในกล่องแล้วราดน้ำเชื่อมหอมๆลงไป ปิดฝา แช่ตู้เย็นไว้ข้ามคืน ให้ผลไม้ซึมซับน้ำเชื่อม เวลาจัดเสิร์ฟ ตักผลไม้ใส่ถ้วย ราดน้ำเชื่อม แล้วโรยหน้าด้วย มะม่วงดิบ ขิงซอย หอมแดงเจียว ผิวส้มซ่า ใส่น้ำแข็งแล้วกินเย็นสดชื่น ได้ความหอมเฉพาะตัวจากส้มซ่า รสเปรี้ยวหวานจากผลไม้ ซ่อนความเผ็ดร้อนนิดๆจากขิง สามารถปรับเปลี่ยนผลไม้ได้ตามชอบ เป็นเมนูที่เหมาะกับอากาศร้อนๆของประเทศไทยมากเลยค่ะ